วันนี้เราจะล่าท้าฝนกันนะครับผม ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรกำลังจะใกล้ถึงแล้ว เปิดให้บริการแล้ว โอ้ fuck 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 สวัสดีครับผมวันนี้ Man in Black อีกแล้ว โอ้โห คนเลยมันเท่จัง โอ้สุดยอด วันนี้โยตะเกน อาร์ สาม ครับผมวันนี้ปลุก อาร์ สาม ขึ้นมาแล้วเหมาะกับเขาจริงนั่งไปปุ๊บขาเหลือเลย แต่ลองนั่งมึงยกขาเหลืออะไรวะวันนี้เราจะล่าท้าฝนกันนะครับผมใครอ่อนแอก็ไม่ต้องไปนะครับผมเจอฝนปั๊บไม่ไปครับพี่กลัวเปียกกลัวเปียกโอ้โถมึงซื้อมาทำไมรถบิ๊กไบค์มึงกลัวฝนเปียกใช่ไหมโย เออทำไมไม่ซื้อรถยนต์รถอะไรไปเลยมันก็ซื้อแหละเขามีเยอะหลายคันแต่พอฝนตกปุ๊บ <laughs> ไม่มีใครไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะโยนะเรารับปากแล้วเราต้องไป
เราทำตามสัญญาครับ
เราจะทำตามสัญญา พอบ้านนะ คลิปอะตัดสนุกสนุกหน่อยน้องเนี่ยที่จริงพี่ยกล้อไอ้ภูมิตัดออกหมดเลยภูมิบอกว่าเดี๋ยวช่องบินพี่ไปดูครับผมฝนช่ำๆเราก็ไป ไม่ว่าจะเข้าป่า ทางเรียบทางฝุ่นทางอะไร เออ สุดยอดเราก็จะไปกันประมาณ สี่ห้า คันนะครับผมมีเพื่อนโยตะเกนอ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อาร์ สาม แล้วก็หยกแล้วก็เราแล้วก็ปอนรออยู่ปั๊มปตทเราไปครับผมเนี่ยรถเราสะอาดสะอาดเราก็ก็ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคาเฟ่ตรงหนึ่งซึ่งเปิดใหม่ สวยกิ๊บนี่เห็นไหมยังไม่ออกจากหน้าบ้านเลยทุกคนฝ้าขึ้นหมวกกันน็อกแล้ว เรามันสุดครับ ผมบอกเลย ได้อยู่วิบากเราก็ผ่านมาแล้ว ฝนตกแค่นี้หยุดผมไม่ได้หรอก ผมกับเมียผมนี่คือ number one เฮ้ย สุดว่ะ โอ้บักโยกูอยู่ใส่วะ บักโย โอ้ซาซาเฮียขับรถวิบากละมึงบักโย โอ้ดูฝน พรุ่งนี้หนองเต็งมันกุ๊บผมบอกเลย มันกุ๊บแต่ไม่แน่แหละว่าผมจะลงคลิปหนองเต็งก่อนหรือว่าคลิปบิ๊กไบค์ก่อนนะครับ โอ้เย็นดีไม่มีร้อนเลย ขอบคุณขอบคุณอากาศ ถ้าแบบนี้ในในป่าหนองเต็งเนาะโอ้มันกุ๊บผมบอกเลยว่ามันกุ๊บ มาเลยสิเยอะเยอะแต่เจนน่ะ
ตอนแรกผมว่าจะใส่ฮู้ดมาแหละมันเปียกครับผมก็เลยใส่เป็นชุดหนังแบบนี้มันไม่เปียก ตอนนี้บักโยน่าจะเปียก ตอนนี้อยากมีกริบอุ่นมือแบบเอสพันเลย คลัตช์แห้งก็ยังลุยฝนนะครับน้องๆ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าลื่นมากเส้นนี้ พวกเราแม่งสุดว่ะ สุดจริงๆทุกคน คือไม่มีอ่าเขายกเลิกไปประมาณ สามสี่ คันที่ไม่ไปกับเรา คือพอเจอฝนปุ๊บบอก นอนถอกกระดอยบ้านดีกว่าว่างั้น แต่เราเป็นนักสู้แห่งลุ่มแม่น้ำนายไม่ใช่ละ มันก็ไม่ถือว่าตกแรงนะมันก็เป็นแบบเม็ดโปรยๆ พอแบบให้เรารำคาญเช็ดหมวกกันน็อกอะ ถ้าขับรถยนต์ก็ประมาณสองวิสามวิปัดน้ำฝนฟุบฟับ นะตรงนี้เริ่มแห้งละ เจ็บแมวละ พอเริ่มแห้งก็ขี่ง่ายหน่อยเพราะว่ารถที่เอ่อถนนที่แบบว่าเขาใช้สัญจรบ่อยอะเส้นทางหลักอะไม่นานครับมันก็จะแห้ง ยางมันก็ค่อยปัดลมปัดอะไรไปเนี่ยเห็นว่าควันดำลงไปเผาอ่าหน้าถนนก็ทำให้มันแห้ง โอ้โห เปิดไม่ได้อ่ะเปิดชิวคือแสบหน้ามาก ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน เอาว่าผมจะมองเห็นแบบว่าเบอร์ มากกว่าในกล้อง GoPro ประมาณสักสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องเช็ดกล้องอยู่เรื่อยๆเช็ดชิวอยู่เรื่อยๆ วู้ เย็นเป็นบ้าเลยที่รักใจเย็นค่อยๆไป แอนตาซินต้องเข้าแล้วแหละทุกคน ไม่ใช่ว่าแตกนะเป็นหวัด ทิฟฟี่นี่หว่ามันต้องใช้ทิฟฟี่นะทิฟฟี่แผงสีเขียวเท่านั้น เดี๋ยวซ้ายเข้าเมืองไว้เรา <laughs> กลับบ้าน แต่เราก็ได้ไอร้อนจากดูกติช่วยนะจะได้อุ่นเออ ตอนนี้คือแบบว่าสบาย side by side เลยเนี่ยที่รัก ทีนี้เขาเรียกว่า Racing Weight มาแล้ว นี่แหละ ทรมานของจริง ถนนแห้งกับถนนเปียกนี้ขับยากกว่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน มันจะลื่นได้แบบ โอกาสลื่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยถนนอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเส้นขาวๆมันก็จะลื่นมากกว่าเดิม จากกับกับแห้งอ่ะแห้งก็จะรู้สึกแบบหนึ่งเปียกก็รู้สึกลื่นกว่าอีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้าผมไม่มาผมก็จะไม่มีคลิปลงให้ทุกคนได้ดูว่าวันเสาร์ทางเรียบวันอาทิตย์ทางฝุ่นนะครับเพราะช่วงนี้มีแต่ทางฝุ่นอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะมีงานแข่งวันพรุ่งนี้แต่ไม่รู้จะลงคลิปวันไหนวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่สามนะครับ ส่วนมากคลิปเราจะดีเลย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์บางคนก็คิดว่าแบบขี่วันนี้ลงวันนี้ไม่ใช่นะมันมันเป็นประมาณหนึ่งอาทิตย์ดีเลย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไหนจะตัดไหนจะเตรียม ก็ประมาณนั้นแหละ ขี่ดีๆเด้อทางลื่นนะปั๊มน้ำมันลื่นมากผมอ่ะอืม เจ็ดกับห้าเต็มถัง ตกแบบนี้มานานยังพี่
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยโอ้ขักโพดเนาะ
เพราะว่ามันเข้าถึงวันที่สี่อยู่เนี่ย
ถึงวันที่สี่เลยนี่บ้า
ตกอยู่เงี้ยถึงวันที่สี่เลย
ใช่ไหมนะ วันนี้ก็พอแล้ว
เห็นเขาว่าอย่างนั้นเนี่ย
ใครว่า
เห็นในข่าวเขาบอก
อ๋อ ฮะ ทำไมอยากรู้ด้วยล่ะไปด้วยไหมล่ะ นั่นแหละขึ้นหลังก็ได้ไปด้วยกันไปเป็นกันดีดให้หน่อย <laughs> ผมไม่กลัวล้างได้รถอ่ะ อืมผมมาอึม <laughs> อู้งอแงหลายคนพวกฝนตกแล้วกลัวพวกพี่ไม่กลัวพวกพี่มันอสุรกายหมาปีศาจอยู่แล้วไม่กลัวหรอกแค่ฝนแค่นี้ <laughs> ซา หัวเราะอีก แบตหมด โอ้นี่สิ <laughs> สังคังขึ้นดากแน่ สังคังขึ้นดาก
ดับดับดับเครื่องไม่ได้ด้วยพี่
เออไม่ต้องดับหรอกน้ำมันเติมยัง
เติมเติมนะ
ไปเอางั้นไปกัน
เหมือนรถเก่าเลย <laughs> จะร้องไห้เห็นสภาพรถรับไม่ได้
ปอนมันขับรถเก่งขับรถคนเดียวบ่อย ใช้ในชีวิตประจำวัน
ฉันหนาวเหลือเกินพี่ชาย พาออก พาฉันออกทริปฤดูฝน ไม่เคยว่าหรอก หาเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนด้วยเถอะ ใจรักไหมพากูไปตอนฝนตกเนี่ยเลซ่าแม่งใจโคตรเอา จะไม่ไปก็เกรงใจพี่ที่มาจากด่านขุนทดแกมาจากด่านขุนทดเลยนะ รอถึงเลยไปกัน
ไม่ว่ะปอนพี่ว่าพี่ขี่ฝั่งนี้สบายกว่าว่ะ ฝั่งนี้ถนนมันโล่งมึงไม่มาฝั่งนี้ อ้าวจะเจน <laughs> เย็นฉ่ำไหนเมียกูเหรอเฮ้ยเออเมียกูเข้าในว่ะ
คือขับรถแล้วตอนฝนตกเงี้ยหยกโคตรกลัวเลย กลัวแบบโอ้ยกลัวแบบข้างหน้าเมื่อกี้เลย ถนนมันลื่นอ่ะ โอ้ยถนนบ้านฉันโอ้โอ้โอ้ เหมือนฉันขับวิบากเลย โอ้โอ้
โอ้ข้าล่างรถเถอะเนาะที่รัก เห็นสภาพรถดอกก็ขี่ข้างล่างเถอะเนาะ รับจบอีกกู เออท้ายกระบะฟอร์ดเท่ดีวะ เราจะไปเที่ยวกรุงเทพกัน มันเป็นไงที่รัก กลับรถตรงไหนวะ แซมมี่โอ้โห พวกนี้มันมันไม่รู้ว่าจะจะไปอ่ากลับรถตรงไหนนะ <laughs> อาการเนี้ยรู้เลย เอาละ ใช่ไหม ใช่ต้องกลับรถตรงนี้ไหม โอ้เสียงแสบดากมากที่รัก ทางกลับรถมันมัน มันงง
<laughs> เลซ่ากูคิดถึงพี่โยเลยอ่ะ
โอ้ตามบักโยถ่ายแบนโค้งเมื่อกี้ไม่ทัน โอ้โห โอ้ยกูอยากหัว ทุกคนว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน สิ่งที่เราตากฝนมา ระยะทางห้าสิบกิโลเมตรกำลังจะใกล้ถึงแล้ว เปิดให้บริการแล้วลักบัวคาเฟ่ โอ้โห นี่แหละครับผมสิ่งที่เราตากฝนมากันมาเพื่อสิ่งนี้เลยสปอนเซอร์ไม่มีนะ มาเองนักเลงพอตากฝนมาด้วยโคตรสุดอะครับหนัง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  จอดนี่แหละ
ตากแดดตากฝนมา สาธุแล้วมันจะเหลือกระท่อมให้เราสักกระท่อมไหมล่ะเป็นไงคุ้มไหมนิด เย็นฉ่ำ <laughs> นี่แหละมาลำบากด้วยกันคนเรามันต้องเลือกลำบากด้วยกันไม่ใช่ว่าจะเลือกแต่ความสุขอย่างเดียวจะโฟกัสแต่ความสุขอย่างเดียวมันไม่ได้คนรักกันมันก็ต้องโฟกัสที่ความลำบากด้วย อันนี้ ได้แดดร้อนได้ใช่ไหมแต่แบบนี้ไม่ได้คลายเกียร์ไว้ด้วยเด้อนี่คือคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะครับผมก็อยากพาทุกคนมาดูสวยไม่สวยก็แวะเข้ามาได้นะครับผมใครที่มากรุงเทพแล้วไปโคราชแวะเข้ามาได้ ทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยทางเข้าต้องฉาบปูนแล้ว คอนกรีตเนาะ มีตรงไหนว่างไหมนี่ ต้องถามไหนอยู่ตรงไหนพี่
ลงลงสะพานสีขาวครับผม
สิบแปดเนาะยี่สิบแปดยี่สิบแปดหรือยี่สิบเจ็ดพี่
ยี่สิบเจ็ดครับยี่
โอเคไป
อ่าเดี๋ยวรับ คิว อาร์ code ก่อนนะครับ
คิว อาร์ code อ่ะโอเคครับผม
ห้ามย้ายโต๊ะนะครับ
ครับผม ไปเลยโหเขามี คิว อาร์ code ด้วยโคตรจำ
สั่งอาหารตาม คิว อาร์ code ที่โต๊ะเลยนะครับ
เฮ้ยไปเข้า เดินกลางๆจะได้ไม่ตก
อ่านว่าอย่างไร ปลาอึ
ปลาขี้
ปลาขี้ปลา ปลาขี้กับอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร เฮงเฮือนเฮือนพัดลาโยโสดเฮือนพัดสายโสดแต่เฮือนว่าสายโสดมองพักสายโสดหรอปะอ่ะเออสุดยอดปะโยเออ สุดโพดเนาะ เออโคตรเท่อะตะกิน โอ้โค้งไปหลายที่เลย
โอ้ทางยามคืนเนาะพี่
ยามมันคืนเป็นอย่าง
ถอนเบียร์อยู่นี่เดี๋ยว
ถอนเบียร์แต่ มามาสันเดี๋ยวพามากิน อู้ดอกบัวสีม่วงวะไม่เคยเห็นวะ อยากได้บ่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมตรงนี้ก็คือวัดหลวงพ่อโต เนาะ มีเสื้อชูชีพด้วย ถ้าใครตกน้ำก็เสื้อชูชีพให้ ก็เพิ่งสร้างเนาะเปิดได้ไม่น่าจะถึงอาทิตย์
ติ่มซำอีสาน
นึกว่า
เหมือนติ่มซำ
ไอเราเออนึกว่าติ่มซำนึกว่าอะไร
ดูแม่
ตำคุงมา <laughs> เอาส่วนสี่สี่สั่งเบิดทุกอันสี่มันมีหม่องว่างวะล่ะเนี่ยสั่งสิบอันนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้เอาไปปะเนี่ยเอาไว้นี่เดี๋ยว อะไรครับ เนี่ยทั้งไตนี่ไหม ไม่เอาครับ เนี่ย
ไม่เอา
เอาไว้เอาฟ้าไปเนาะ
อ๋อกลับบ้านได้ออยไฟอย่างดีด้วยนี่สมแควพี่น้องสมแคว มาแล้วลูกจ๋าทอดหมูที่หนูอยากได้ แกงรวม
ยำรวมต้มยำ
อันนี้คือเห็ดเข็มทองอันนี้คือมันเป็นชุดเดียวกันใช่ไหม
เหลืออะไรเหลือ
อันนี้คือข้าวข้าวโถใช่ไหม
เหลือเหลือนี่สั่งเป็นไก่ทอดได้ไหม
เออสวยดี สวยดีเก๋ เก๋ไก่สไลเดอร์ กินอิ่มแล้วทุกคนตอนแรกว่าจะเข้าวัดซะหน่อยคงไม่ทันละ ห้าโมงครึ่งละจะหกโมงละบรรยากาศโอ้อึมครึม หนาว โอ้โหฝนโปรย ฝนโปรยปลายวาร์ปเลยได้ไหมถึงบ้านแล้วเลยได้ไหมทริปแรกก็ลำบากกันเนาะอามเนาะทริปแรกก็ลำบากเลยไปกันเรื่อยๆนะ ฮะโอเคขอบคุณมากเจอกัน ป่ะเดินทางกลับปลอดภัยทุกคน สวัสดีวัดหลวงพ่อโตสาธุ โอ้ขโมยสตรีรถแบบโคตรอืดเลยทุกคน เฮ้ย ควิกชิพเตอร์ เตะไม่ขึ้นว่ะ ควิกชิพเตอร์ พังมะเนี่ย ควิกชิพเตอร์ ก็มาพัง โอ้ตาย หนาว หนาวจังเลย กูบอกแล้วเฮ้ยอย่ามา ไม่ไม่ใช่เราจะไม่พูดแบบนั้นเราต้องบอกว่าเราตัดสินใจดีแล้วที่เรามาวันนี้ เราได้เย็นช่ำไปถึงไข่ของเรา <laughs> ไข่ของเราเย็นหด สิบห้าถึงสิบแปด องศาตอนนี้ เฮ้ย
ทำไมบังคับให้ไปทางนี้ล่ะ สวยแล้ว โอ้ กูไม่น่ามาทางนี้เลยเสียเวลา ตายแล้วไปได้ไหมอ่ะ โอ้เสียเลย เป็นอะไรวะ สามร้อยเมตรแยกไฟแดงไปมิตรภาพ
กลับคืนครับผม
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าทำไมมันถึง ควิกชิพเตอร์ ถึงพังวะ ชวบชวบ
โอ้พังแล้ว ควิกชิพเตอร์ ดับเครื่องแล้วก็ยังไม่หาย เซ็งว่ะ เสียเงินเป็นหมื่นอีกแล้ว
พี่เล่เหรอพี่โย เออ อาสิไปเส้นนอกเหรอวะสัตว์
โอ้หนาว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 กลับบ้านอาบน้ำใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าอุ่นนะ
อ่า หลงทาง แข็ง ไข่หำหด ไข่หำแข็งโป๊กเลย โอ้
หนาวหนาวยังไข่
ควิกชิพเตอร์พัง อ๋อ หลงทางโอเค วันนี้เดี๋ยวขออาบน้ำขอผ้าห่มก่อนนะ หนาว หนาวเพิ่ม